Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
กระบวนการสันติภาพจริงๆคือเราต้องมองหลายๆมิติ ต้องมีส่วนร่วมจริงๆคือประชาชน ต้องมีส่วนร่วม ผมชื่อรุสลาน มูซอ อายุประมาณสามสิบทำงานตอนนี้เป็น ผู้บริหารสำนักสื่อ Wartani สำนักสื่อ Wartani เนี่ย ตั้งอยู่ที่ สามจังหวัดชายแดนใต้หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือปาตานี จุดเริ่มต้นของ Wartani คือมาจากกลุ่มนักศึกษาที่ เกิดการประท้วงที่มัสยิดกลาง แล้วก็นักศึกษาจากกลุ่มกลุ่มกลุ่มนั้นคือมาเล่นเข้ามาในพื้นที่และทำกิจกรรม หลายๆอย่างแล้วก็ กลุ่มนักศึกษานี้ได้ถอดบทเรียนว่าการนำเสนอของสื่อตอนนั้นคือนำเสนอแต่ มุมมองเดียว เลยเริ่มต้นการทำสื่อ เรียนรู้การทำสื่อเราต้องนำเสนอเสียงของคนในพื้นที่จริงๆว่า เขาต้องการอะไรเขามุมมองเขามองยังไงกับกระบวนการสันติภาพในพื้นที่ เลยตกผลึกแล้วก็ ตั้งชื่อชื่อ Wartani Wartani นี่ย่อมาจาก วัตตาวันปาตานีวัตตาวันแปลว่า สื่อ สื่อสารในปัตตานี เป็นภาษาอินโดนีเซียภาษามลายูอินโดนีเซีย เรามองเรามองกระบวนการสันติภาพเนี่ยเรามองแค่เอฟเฟกต์ที่มันที่มันเกิดขึ้นคือ เสียงระเบิดกับเสียงปืนโดย กลุ่ม กลุ่มขบวนการติดอาวุธในพื้นที่กับกับรัฐ แต่กระบวนการสันติภาพจริงๆคือเราต้องมองหลายๆมิติ ต้องมีส่วนร่วมจริงๆคือประชาชน ต้องมีส่วนร่วม Wartani เข้ามาที่ทำงานและเพื่อเป็นกระบอกเสียง ตรงนี้เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมมันเกิด ประชาชนในพื้นที่กล้านำเสนอ Wartani เนี่ยเรานิยามตัวเองคือสื่อจากรากหญ้านะครับแล้วก็สื่อของประชาชนในพื้นที่ เราเริ่มคอนเนคกับประชาชนในพื้นที่ การสนับสนุน ส่วนมากมาจากพี่น้องประชาชนจริงๆที่คอยสนับสนุนเรา แม้แม้กระทั่งแค่บาทสองบาทเราก็โอเคกับเพราะเรารู้ว่าตัวตนของเราเนี่ยมาจากประชาชนจริงๆ
เพลงแบบอ่าช่วงนั้น
ก่อนเกิดเหตุการณ์ คนสามจังหวัดเนี่ยโดนโดนเหมือนกันกับคนอีสานคือการที่ไม่ พลเมืองการเป็นพลเมืองและก็มีสิทธิขั้นพื้นฐานไม่เหมือนกันมันคือแตกต่างความเหลื่อมล้ำทางสังคมมันสูงมาก แล้วคนอีสานกับคนภาคใต้ ไม่ต่างกันเลยทั้งทั้งโดนกระทำทางด้านเศรษฐกิจโดนกระทำทางด้านการศึกษาโดนกระทำแม้กระทั่ง แรงงานหรือว่าการเกษตรผมเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือผมมีมีสองลูกครึ่งเนี่ยคือสองสายเลือดในตัวผมเนี่ยทำให้ผมได้รู้ว่าโอ้จุดที่มันเหมือนกันมันเยอะมาก แม้กระทั่งการคุยเรื่องปัญหา ปัญหา ปากท้องเนี่ยแค่คุยแค่คนละภาษา แต่ปัญหาคือปัญหาเดียวกันคือความอดอยาก เหมือนกันเป๊ะ แค่คุยเรื่องการศึกษาแค่คุยคนละภาษาอันนี้ว่าวอีสานอันนี้พูดมาลายู แต่คุยคนละภาษาแต่โดนกระทำเหมือนกันหมดเลย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ Kedamaian dalam dalam konflik dalam sudut wartawan kedamaian kal apabila nak timbul kedamaian suara rakyat kena uh, bebas, kena kuat dalam uh, bicara, kena kuat dalam nak uh, yo sendiri dengan uh, dengan freedom untuk menunjuk uh, kata yo ni nak kepada ap gapo atau itulah uh, uh, kedamaian yang sebenar, peace uh, peace yang sebenar dalam dalam sudut tempat-tempat konflik semua.